นี่คือความอร่อยของที่ครัวลุงรง
อืม อืม
ครับผมสวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปไหนกันดีวะ ฮะ
ไหนกันดีวะแต่เข้าน้ำก่อนไหมตอนนี้
ฮะ หาห้องน้ำตอนนี้เรามาขับรถเล่นกันนะฮะก็เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันดีกว่า
เอา เออ กินอะไรกันดีอ่ะเรื่องเรื่องอ่ะ
ลองลองคิดดูว่าคอนเทนต์ ที่เราจะทำเนี่ยในราชบุรีมีร้านไหนที่น่ากินที่สุด
ร้านไหนที่น่ากินเหรอ
อยากกินแนวไหนไอ้เจ๊เนี่ย
ไปครัวลุงด้อดีกว่ามั้ย
ฮะ
ครัวลุงด้อ
คุณก็ผมก็
โดนแบนแล้วนะ
จะไปกินอะไรคุณก็ ผัดเผ็ดใช่ไหม
ผิด
เป็นอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดคิดถึงคุณก็ต้องไปคุณลง
อืม
ไปทำคอนเทนต์กินนี่ดีกว่า หมูหัน
หมูหันนะ
หมูหันแต่เราไม่กินธรรมดานะ กินในน้ำเอาไหม
หมูหันแกอร่อยนะ
อร่อยอร่อย
ยังไม่เคยกินเลยนะ
เคยกินยัง
ยังเลย
เออลุงหมูหมูหันคุณลุงรงอร่อยครับเดี๋ยว
อืม
นี้เราจะไป
เราจะไปลากกินไปในน้ำเหมือนแบบว่าตัว
ไอ
ที่ ชอบลากไก่ไปกินในน้ำอ่ะกินหมูหันในน้ำ
อ๋อ
อืม
อันนี้อันนี้เด็กนอก
เด็กนอก
เด็กนอก
เรียนจบเอ่อ ออกเหล็กไอออกเหล็กนะคือคงไม่หาแน่
<laughs> อันนี้ก็คือจะไปกินกันเพราะว่าเดี๋ยวน้องมอสจะไปพะเยา จะไปใช่ไหม
ๆใช่ ใช่
แล้วก็เดี๋ยวไปกิน อะไรนะ เลี้ยงส่งด้วยเลี้ยงส่งเดี๋ยวก็ไปเลี้ยงส่งแล้วก็เดี๋ยวกลับมา
เออ ใช่ กลับมาก็กินอีก
เกี่ยว
ก่อนไปก็กินมันก็กิน
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราสรุปคือเดี๋ยวเราไปครัวลุงรงดีกว่าครับไปกินหมูหันกันนะครับเดี๋ยว บรรยากาศข้างในว่าจะเป็นยังไงครับผม Let's go หมอมาแล้วครับผม
ไม่ได้เป็นใช่ไหม
อากาศดีมากเลยครับ อากาศเป็นไงครับพี่มอส สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็ถึงกันที่แล้วครัวลุงรง วันนี้เราจะมากินหมูหันกันนะครับผมเดี๋ยวเรา ไปดูกันว่าเราสั่งไซส์ไหนไว้จองไว้แล้วจองพี่แฝดไปแล้วแล้วก็จองน้องพีไปแล้ว เดี๋ยวเรา จะไปดูบรรยากาศข้างในครับน้องเจมส์วันนี้ถึงแล้ว กินให้รู้จักเลยนะ
จัดไปครับ
สวัสดีครับสวัสดีลุงกีด้วยครับผม
ครับสวัสดีครับ
มาที่นี่ต้องเจอลุงกีแน่นอนนะฮะก่อนจะเข้าร้านนะครับ
เออ ครับ
วันนี้ลุงไม่อยู่นะ
วันนี้ไม่อยู่ไม่อยู่ลุงไม่อยู่
ถ่ายรายการ
เออให้เสาร์อาทิตย์เนี่ยถึงมา
<laughs> ดีใจครับไม่ได้เจอกันนาน
โอเค
นะครับโอเคครับ
ตั้งแต่วิ่งเก็บตกเลยนะ
ฮะ
ตั้งแต่วิ่งเก็บตกเลยนะ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวไป
โอเค
เข้าครัวข้างในกันครับ
เจอบอกครับร้อนแล้ว
นี่
เจอตังค์ไปเลย
เจอลุงแล้ว ถึงลุงไม่อยู่แต่ก็ยังมีอยู่ครับ
เอาปะ
ประกาศนะฮะ ไม่ใส่แมสไม่สวมไม่ฉีดวัคซีนต้องยืนรอหน้าร้านสิบสี่วัน
เปล่าไม่มีผสมครับ
ได้ไม่ผสมน้ำเปล่า
นี่ครับ
เอาเอาอะไรก่อน
น้ำเปล่าควงลงเอ้ยไม่ใช่น้ำมะพร้าว
น้ำเปล่าเจ๊แอลน้ำเปล่า
<laughs> น้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวแท้
น้ำมะพร้าวแท้ของเจ๊แอล
โอเคครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมะพร้าวขนมหม้อแกงนะครับผม แม่เฟิร์นเองแม่พี่เฟิร์นนะครับแล้วก็ไอติมโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ โอเคครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในครับ ถึงแล้วครับผมกับจุดบรรยากาศกลางเต็นท์นะครับของ เจ อาร์ Green ที่ครัวลุงรงนะครับ นี่ชาวต่างชาติมาด้วยครับ
是为金，
ฮะ
是不是信仰？
ใครที่จะมาพักนะครับเป็นห้องก็ได้ เขาเรียกอะไรเนี่ย แค่ เป็นซุ้มนะครับ สวยงามครับ อันนี้ก็คือจุดนอนกลางเต็นท์สำหรับคนที่มากางเต็นท์นะ เริ่ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเราเดินทางมาถึงกันที่ครัวลุงรงแล้วตอนนี้อยู่ที่ เจ อาร์ Green นะครับจุดกลางเต็นท์นะครับเดี๋ยวเราจะ research ให้ดูว่าบรรยากาศรอบข้างจะเป็นไงตอนนี้เราอยู่ที่ริมสระ เขาเรียกว่าคลองอะไรสระอะไรนะ
สัต
สระบุรีสระบุรี
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
สระอะไรเจมส์
สมอต
สมอต
อืมสมูท พามโอ้
ตอนนี้เราอยู่ที่ครัวลุงรงนะฮะเดี๋ยวเราจะมากินหมูหันตัวนี้นี่ครับดูครับ
อย่างเงี้ยแบบนี้ดิ นี่ครับ
กินให้หมดทั้งตัวนะครับห้ามเหลือแม้แต่นิดเดียวถ้าเหลือคือว่าไม่ผ่านคอนเทนต์นี้แล้วก็มีต้มยำไก่บ้านนะครับ
Wow.
ไม่ต้องกลัวครับวันนี้มอดหิ้วเข่ามาด้วยครับ <laughs> หมดแน่นอน กับพวกเราทีมงาน JMJ ครับนะฮะคือคือเป็นกลุ่ม
แดกถนัด
อ่ะ JMJ แดกขนาดนะฮะกับพวกเรากลุ่มรถวิบากนะครับเราก็มารวมตัวกัน
แดกถนัดนะครับผม
วันว่างๆนะครับวันนี้หมูหันลุงรงนะครับ สูตรที่กินได้ทั้งตัวเลยวันนี้นะครับ ไม่พูดเยอะครับกินดีกว่าไป
ชอบ แต่ชอบอันนี้เขา
นี่ครับเรา
ชอบน้ำเขาอร่อยมาก
เราไม่กินช้อนนะครับเรากินมือนะครับ เอาแบบบ้านๆนะฮะ เก็บเอาอันนี้ออกเลย มือนะครับ
พอกินมือเราไม่ต้องใช้น้ำปลาครับผม
ฮะ
กินมือเราไม่ต้องใช้น้ำปลาครับ เก็บเพิ่งขี้
อะไรอะ
ผมขี้มัน
เอามือเคี้ยวด้วยเหรอ โอ้โหไปปลดทุกข์มาแล้วล้างมือยัง
ก็ล้างแล้วนั่นแหละแต่ใช้มือล้าง
โอเค
จะลองก่อนนะโอ้โห
ขั้นตอนแรกเราก็ต้องชิมหนังก่อน
เปิบเปิบ
น้ำน้ำจิ้มดำครับ
ใช่
อือหือ กรอบมาก
เอ๊ะอันนี้อันไหนหูหมีเอ๊ะเอ๊ะ
ตรงนี้หางหมู
หางหมูหูหมี
นี่น้ำจิ้มแจ่ว สูตรใหม่
นี่แหละครับเราต้องกิน อืม
เด็ดไหม
ยอด แต้มด้วยข้าวนิดนึง
หรืออาจจะไม่ได้
ดูเลยพูดกัน
คืออันนี้เป็นหนัง เดี๋ยว
อืมน้องนี่แจ่วเลย
คือแบบไม่ต้องอวยเลย อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
ครับเนื้อ
หนังแบบ
น้ำยำมันร้อน ลงคอ
อืม ร้อนจริง
อันนี้หนังใช่ไหมน้ำจิ้มดำ
หนัง น้ำจิ้มดำ
สุด
เอามามา อืม
หมดยัง
อืม แดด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  อืมอืม
อืมกรอบมาก
กรอบบาดคอเลยจริงถ้าจริงยังเที่ยงอ่ะบาดคอเลย
นี่ครับกินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับ
อืม
เป็นไงครับ
ว่าไงครับ
เป็นไงบ้างครับ
สุดยอดเลยครับ
ไอชิมไอชิม
มาขอมั่ง นี่ครับเดี๋ยวเรามาชิมหนังกรอบกัน เขาเรียกว่าหนังหมูครัวลุงรงครับสูตรอันนี้สูตรใหม่นะเป็นน้ำเขาว่ามีน้ำจิ้มแจ่วด้วยสูตรใหม่ อืม อย่างก็เคี้ยวกระจกเลย
กรอบดังมากอ่ะกินกินราชบุรีได้ยินไปยันชะอำอ่ะ
อืม โอ้โห หมูหันหมูหันจะอำนี่ยอมแพ้นะ
กรอบดังมากอ่ะ
อื้อหือสดน้ำต้มยำด้วย
ฝากกดแชร์นะครับ
เขาเรียกว่าฟอดฟอด
ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์ ฝากกดแชร์ด้วยครับ
อืม
ความรัก
เนี่ยมึงโทรศัพท์มันหมด
นี่คือต้มยำไก่บ้านครับ เขินเนาะ <laughs> อันนี้แฟนน้องเจมส์ครับ มาด้วยไม่ชอบออกกล้องเป็นคนถ่ายให้เราวันนี้ โอเคเดี๋ยวลุยกันต่อครับ
ต่อมาแล้ว
ถ้าพอนะ แต่ครับว่า
น้ำมันรับพอดีเลยคุณเป็นวงโหดท้ายคลิป
สวัสดีครับเดี๋ยวเราไปลงน้ำกันดีกว่า มาที่เจียกินต้องเล่นน้ำ ครับไม่รู้ <laughs> ลุงจะด่าหรือเปล่าไม่เล่นน้ำ โอ้ที่น้ำลึก น้ำลึกมาก
เกมที่ไหนวะ
ไอ้เจ๊อยู่ข้างล่าง
เอายัง
เนี่ยเอาเลย
ไอ้ที่โดนตีอากาศด้วย
เป็นไงครับ
สนุกครับผม
เสียวไหม
เออ แล้วเสี่ยวตรงแบบเหลี่ยม เหลี่ยมไอ้ตรงนั้นอะที่ยืนอะ มันเลือด เจมส์ถอดล้มชูชีพเจ็บนะ กระโดดใส่ล้มเจ็บนะ
ลึก อะไรนะ
กระโดดใส่ล้มชูชีพเจ็บตัวนะ
ทำไม
เอามันดึงไง มึงก็ลองกันดิ
เกมหมูบินครับผม
เกมหมูบินนะครับ
เอาแล้ว ดูดิเขาจะกล้ากระโดดหรือเปล่าไอ้หนุ่มม้วง
ดังแปะ
น้ำกระจาย
ดังแปะ
ไอ้สัตว์หมูตกน้ำ
เราจะย่อยอาหารได้ดีมากเลยนะครับท่านผู้ชม
บรรยากาศดีมากครับลมเย็นมากเลยที่นี่นะฮะ เดี๋ยวเรา มีบันไดลอยฟ้าหรือว่าที่กระโดด
เธอเอาโทรศัพท์ถ่ายเดียวโกโปรไปที่เลยทางมุมล่างให้ อยากได้แบบสองมุมเลย ไอ้นี่วะ สัตว์แม่งบาดดัก
โอ้
ลองมูล ก็บอกแล้วไม่โคตรสูง นี่แค่กี่เมตรเองแค่สามเมตรวะเนี่ย
แผ่นกล้องไปตรง สวนสัตว์นะครับ
สูงมาก เยอะร้อนกี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหมูเก็บก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่มอสเก็บหมูทีนี้ มอสเอาหมูขึ้นบนนี้
เออเนี่ยไม่ไปเปียกแล้ว
สวัสดีครัวลุงรง
เอาขึ้นบนเลย
เยอะ ไปแล้ว
หายเลย โอ้ยนี่ลึกอันนี้ถึง เอาเหี้ยไม่ขึ้นมาเลย
อ้าว หาย แจ็คถึงดินไหม
โอ้
โดนแล้วหายเลย
เฮ้ยสบาย โคตรลึก โอ้
โดนแล้วไม่หายเลย
โอ้ ใจวิวใจวิว
เอ้ยเอามั่งดิเอามั่งดิ
อาหมอ เพราะอะไร หมอหิวข้าวกันมันจะกระโดดแล้ว เฮ้ย หน้าเหวอหน้าเหวอ หมูหันลอยน้ำ กินกันต่อครับผม ตอนนี้ก็เหลือช่วง ช่วงคอหัวมันนะ
ปลาด้วย
กินได้ครับกลัว
เยอะหรือจริงเพราะว่าถ้าถ้าน้ำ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 ตื้นนะพี่มอสถ้าน้ำตื้นมันโดดมาแล้วคุ้นเลย
น้ำร่างเย็น
นี่โดดมาไม่ไม่มีซี่เลย
เอาไหม เอาไหมครับ
อืม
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 อร่อย อีกอะ อีกอะหมดขนาด
อีกอะ
อืมรสชาติดีน้ำจิ้มอร่อย ซอสหวาน
อืม
มันคุดเฉียงลงไปนี่ว่า
อืม
เนี่ยดิน
โอเค
มันเป็นสองซ้อนเนี่ยมาทางนี้
ยอด น้ำเมื่อสักครู่นี้
สนุกครับผม
เสียวไหม
เสี่ยวทุกครั้งครับ
มันไม่ใช่ต่ำๆนะมอนะ
ตรงนี้น้ำเย็น
ฮะ
จับเลย
น้ำเย็นใช่ไหม น้ำธรรมชาติครับที่ เจอาร์ กรีนนะครับ สุดยอดมากครับลุง
อยากเล่นน้ำมาดิ
ฮะ
เอาเรือลงมาดิ
เออ
แจ๋วเลยครับวันนี้ สวัสดีครับทุกคนครับ โหน้ำเย็นมากครับ <laughs> อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับที่ครัวลุงรงค์นะฮะแล้วก็ที่จุด เจอาร์กรีนนะครับ มีบริการ กางเต็นท์แล้วก็ กินหมูหันข้างริมสระน้ำมีน้ำให้เล่นด้วย วันพรุ่งนี้วันนี้พวกเราทีมงาน JMJ ก็คือ กลุ่มรถวิบากแล้วก็บิ๊กไบค์นะก็มา กินหมูหันกันกลางสายน้ำเหมือนกันนะ
น้ำเย็น
เย็นไหม
น้ำเย็น แต่ว่าข้างบนอุ่น
เดี๋ยวลองดำน้ำดูว่า น้ำข้างล่างจะใสไหม ไป โอ้
มาดิสักทีเถอะเราอะ
น้ำลึกมาก <laughs> โอเคครับผมจะไปเล่นน้ำ
จ้า
ฮะ เอามาดิเอามาดิ เอามาดิ
จ้า โอ้ย โอ้ยพี่ก้องไม่คุยออกเลย
พี่แจ๊คแกล้งมา
ไอ้พี่เกมแก้เกม เฮีย เฮียตูดไปแล้วเลย ขึ้นไป ไอ้เหี้ยตูดไปแล้ว แกล้งขึ้นแกล้งขึ้นแกล้งแกล้ง คุณว่ายน้ำยังไงกางเกงหลุดตูดครับไหนไปขึ้น
ไม่รู้ครับผมผมไม่รู้ครับ
ขึ้นแล้วกลับบ้านกลับบ้าน เต็มเลย บรรยากาศชิวๆครับผม กินหมูหันกลางสายน้ำ
นี่ครับ เรามาแดกหมูจากสายน้ำนะครับ นี่ไงสีฟ้านะ
หมูหันครัวลุงรงค์ครับ ที่เจอาร์กรีนนะครับผม มากินกันได้ที่เนี่ย อืม อร่อย
ยอด
สุดยอดมาก น้ำจิ้มรสเด็ดเลยครับซีฟู้ด
น้ำข้างใต้เย็นแต่ว่าข้างบนอุ่นมากครับ
อืม
นี่ตอนนี้เย็น ตอนนี้เย็นละ
กินไปลอยน้ำไปครับ ละมุนในปากมากเลย <laughs> กินเลย
กินยากมากเลย
เอา เร็ว
ไม่เอา
เร็ว ว่าเป็นนกตื้นหรือว่าหัวหน้าทีมนะเออ โอเคครับเดี๋ยวเรามา เป็นการแข่งกีฬาว่ายน้ำนะครับว่าใครจะถึงนู่นก่อน แล้วใครแพ้วิดพื้นกลางแดดครับสิบทีครับวิดขึ้นสุดเลยครับ
นี่ไปกลับหรือว่า
เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปกลับ
ไปเดี๋ยวนะ
ครับของเรา JMJ ครับผมที่ เจ อาร์ พี ครัวลุงรงค์ครับ กรรมการนับด้วย
เตรียมวิ
หนึ่ง สอง สาม
ไป แล้วไปดิ การต่อให้เจมเลยเจมไหนวะ เจมมึงอะโกง
โอ้วันนี้ว่ายน้ำมันเหนื่อยมากครับ
โอ้โห
กรรมการครับโกงไหม
ไอ้นี่โกงโกง ไอ้นี่โกง ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหไอ้แพท ไม่ไหวยังวะ อ่ะครับพอโกงทำไงครับ โกงครับวิดพื้นครับผม วิดเลยตรงนี้วิดเลย เออเอาไอ้เดี๋ยวโยนกล้องเดี๋ยวเลย นี่ ชมหน้าคนโกงครับ เอามือออกเลยครับ
ไม่ได้โกงครับ
โอ้วิดพื้นเลยครับวิดพื้นเลย เร็ว ตามกฎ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  สิบที
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบ
โอ้โห ชมหน้าคนโกงครับโอ้โห
มันวิ่งมามันยังหอบเลยดู
นี่ก็ว่าทำไมมันมาไวจังวะ โอเคครับเจอคนโกงครับ โอเค
เอาไว้อันนี้ดับ ตากแดดแล้วดับกลิ่น อืม
หลังจากเล่นน้ำขึ้นมาครับเพราะว่ามันยังไม่หมดตัวแล้วน้องกีให้หมดตัว เนื้อจะหมดแล้วครับเนื้อจะกระดูกแล้วครับตอนนี้ ของจริงของจริงอันนี้ของจริง <laughs> มากับเสี่ยเจมส์ เพราะเจ้าพ่อ เขียงหมู
เพราะเขียงหมู แต่มีมีเนื้อหมาคนเปล่า
นิดนึง
<laughs>
เลี้ยงหมาเลี้ยงหมาตัวทั้งหมู
อืม
เอา
เดี๋ยวนั่นแหละ
แดกหัวหมูแล้ว
อือหือ
ไม่ต้องหกโลก หกโลกอืม ก่อนครับ สวัสดีครับตอนนี้เราถึงกันแล้วครับที่ เจ อาร์ กรีนครัวลุงรงนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะฮะ ไปหาที่นั่ง โอเคครับผมวันนี้ก็ ปิดคลิปของพวกเราแล้วกันนะครับมากินหมูหันที่ครัวลุงรงนะครับผมของพวกเราทีมงาน JMJ นะครับ สายกินครับวันนี้มาเที่ยวกันขับรถเล่นกันแล้วก็มาเที่ยวที่ครัวลุงรงแล้วก็ เจ อาร์ กรีนตรงนี้แล้วกันนะครับขออนุญาตปิดคลิป วันนี้น้องขวัญตามมาด้วยครับน้องขวัญทักทายหน่อย <laughs> เลิกงานก็ตามมาที่หลังนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันหรือว่าเราจะทำอะไรกินกันเดี๋ยวฝากติดตามช่องด้วยนะฮะช่องใหม่บิ๊กแจ็คกี้ดู Channel นะครับผมของพวกเรา JMJ กำลังบีบสิวครับผม <laughs> ไม่ใช่ JMJ สายกินสายเที่ยวท่องเที่ยวทั่วไทยครับตรงไหนมี อาหารเด็ดๆบอกได้เลยครับบอกได้เลยครับเดี๋ยวคุณเจมส์จะไปแดกถึงนั่นเลยพี่เลย
Request เข้ามาได้นะครับ
<laughs> โอเคครับวันนี้ขออนุญาตปิดคลิปตรงนี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณลุงรงด้วยครับสำหรับสถานที่นะครับเจกินครัวลุงรงราชบุรีครับ
สวัสดีครับ
ทำไม พี่บอสว่าอะไร พี่ทำอะไรอยู่